มาจ้า มาจ้า ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆ พี่น้อง แบบจุกๆ หน่อไม้ก็มี บักเขือคืนก็มี มา จักคำเพื่อนๆ มาจ้า เผ็ดอีหลี เผ็ดสุดติ่งกระดิ่งแมว มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
เป็น บ่รู้
ต้นหอม พันแซ่บๆ
เนี่ย
บักเขืออื่นอ่อนๆ แซ่บ
อันไหน ไปก่อนใบ
หน่อไม้ไล่ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ส่วนลงไปแบบนี้
กล้องอันนี้อะ บ่พอเลย หลายอยู่
หน่อไม้ไล่ ต้นหอมจ้ะ เบิ่งนี่มีแต่บักพริก ปูนา แซ่บคัก เผ็ดแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ตำข้าวปุ้นนัวๆ เผ็ดๆ แซ่บเลิศนัว